สวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับพี่ช้างครับ
แล้วก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน
ครับผม
AppAccThai มาพบกับทุกท่านอีกแล้ว
ครับวันนี้แปลกตานิดนึงนะ
ไม่แปลกนะฮะ ก่อนหน้านี้ก็สองคลิปก็เป็นไมโครโฟนนะฮะ
ครับ นะ ครับผม
แต่แน่นอนก็ต้องบอกว่าเอ่อเป็นชุดไมโครโฟนที่กำลังทำโปรโมชั่นนะ แล้วก็มี
ใช่ครับ
คุณภาพเสียงที่ดีด้วยนะครับ
แล้วก็เซตนี้บอกเลยว่าเป็นเซตตัวท็อปเลยนะ
นี่ตัวท็อปเลยนะ
อ่ะครับผม
นะครับเป็นของค่าย SOUNDVISION นั่นเอง
ของ SOUNDVISION นะครับ
รุ่น เอส ยู แปดห้าศูนย์ ดี Series
ใช่ครับ ซึ่งตัวนี้คือตัวท็อปยังไงตัวนี้คือเป็นคลื่นแบบดิจิตอล ยู เอช เอฟ เลย
อ่า
ความคมของสัญญาณการรบกวนของสัญญาณไม่มีแล้ว ถ้าเป็นแบบดิจิตอลนะช่องใครช่องมัน
ครับ อ่า
ห้ามแย่งนะ ตัวนี้เป็นแบบ Professional Wireless Microphone System เลยตัวนี้
ครับผม
Professional นั้นหมายความว่าสามารถใช้ได้ทางงาน พี เอ งานกลางแจ้งนะ
อ่า
แล้วก็ภายในบ้านก็ใช้ได้สะดวกสบาย แต่ที่สำคัญก็คือ
ครับผม
Professional รุ่นท็อปก็จริงแต่ราคานี่เป็นมิตร
มีโปรอยู่ตอนนี้ตัดอยู่
ใช่ครับ
ราคาปกติอยู่ที่
หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท
ตอนนี้เหลือ
แปดพันห้าร้อย บาท
แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นพี่เตอร์
รับประกันศูนย์หนึ่งปีนะ แล้วก็นี่ของแบรนด์ SOUNDVISION นะฮะ
ใช่ครับ
ก็คือถ้าท่านใดที่โลดแล่นอยู่ในวงการเครื่องเสียงนะ
อ่า
น่าจะรู้จักแบรนด์นี้ดี
ใช่
นะครับ เรามาดูตัวตัวนี้เลยดีกว่าว่าเป็น Digital Wireless Microphone ยังไงนะตัวนี้เขาจะมีชุด
ครับผม
Receiver ของเขาเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเครื่องขึ้นมาว่าหน้าจอเขานี่ การ control ปุ่มต่างๆเนี่ยครบครันเลยนะครับ
ครับ
นี่เลย body นะครับ นี่เป็นแบบ body
ฮะ
เหล็กชุบ anodize เลยนะครับ สวยงามนะครับ ด้านหน้าก็จะมีปุ่ม knob เอ บี
ครับ
นะครับ ก็ปรับ volume นะครับ แล้วก็ตัวนี้ปุ่ม power นะ ซึ่ง knob เอ
อ่า
บี นี่เขาสามารถกดได้นะ กดเพื่อไป preset
ครับ
ช่องไมโครโฟน แล้วก็ตั้งค่าตัวไมโครโฟนได้
ครับผม
นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะมีช่องสำหรับ sync sync ในการเซตช่องตัวนี้ว่าให้ตัวไมโครโฟนรับช่องสัญญาณกับตัวนี้ไป
อ่า
sync ผ่านอินฟราเรดมีปุ่ม
ครับ
sync ตรงนี้นะ A กับ B นะครับ แล้วที่สำคัญรุ่นนี้นะพี่ช้าง เขามีฟังก์ชัน Auto Mute
Auto mute
ก็คือว่าถ้าตั้งขึ้นเนี่ยจะพูดได้ ถ้าวางปุ๊บเขาจะตัดเสียงเลย
ฉลาดมาก
อ่า
คือ คือวางแนวนอนปุ๊บ mute ให้เลย
ใช่ครับ
อ่า เพื่อไม่ให้ อ่า มันเป็นได้ยินแบบอารมณ์แบบไมค์กระแทกหรืออะไรนะ
ใช่นะ
นะ
ก็แบบสมมติว่าประชุมอยู่นะ อาจจะมีไมค์ตัวเดียวแต่ยื่นให้หลายหลายท่านอะไรเงี้ย
อ่า อ่าใช่
นะครับ ระหว่างรอท่านอื่นพูดก็วางปุ๊บเขาก็ mute ให้เลย
เออ น่าสนใจ
นะ ซึ่งฟังก์ชันนี้ก็เปิดได้ปิดได้นะ
อ่า
ไม่อยากให้ auto อยากกดเองก็ได้หรืออยากให้ auto ก็ได้
ครับผม
เซตได้นะครับ
อ่า
ส่วนด้านหลังนะครับ นี่เลยครบครัน
โอ้โห ดูฮะ ช่อง balance ใหญ่ๆ
ก็
สองช่อง
ใช่ก็มีช่อง balance output ให้ A กับ
ครับ
B แยกกันเลยสำหรับต่อเข้าชุดมิกเซอร์สำหรับการไป mix เสียงทุ้มกลางแหลมปรับ
ครับ
Echo แต่ละช่องให้เหมาะกับเสียงคนคนนั้นได้เลย
ครับ
แยกกันอิสระเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้สำหรับท่านใดแบบใช้งานง่ายๆเป็นแบบ
อ่ะ
Mix Out คือ Channel เอ บี Out ในช่องเดียวกันเลย
เสียบเข้า in ไมค์ของชุดขยายเลย
ครับผม อ่ะ หน้าตาให้ดูนิดนึง
นี่ฮะ มีสายให้
สายแบบนี้นะ
แถมมาให้นะ
นะครับ นี่สายแบบนี้ก็เสียบ อย่างนี้แล้วก็เสียบเข้ากับไมค์
ครับ
in ของลำโพง Active หรือว่า
ชุดขยาย
ชุดขยายที่เป็นช่องไมค์ได้เลย
ในบ้านนะครับผมนะครับ
นะฮะ นี่เลยใช้งานง่าย
อันนี้คือง่ายๆ ไม่ต้องมาผ่าน
ใช่ครับ
mix เมิกอะไรให้มันวุ่นวาย
ใช่ครับแล้วก็เสาสัญญาณนะครับก็นี่เลยขึ้น UHF นะ
ครับ
นะฮะตัวนี้
เป็นเซต
อ่ะ
professional ที่น่าสนใจมากนะ
ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้อีกนิดนึงนะตัวนี้ได้รับอนุญาตกสทชเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับใช้งานได้เลยในบ้านนะไม่ต้องกลัวใครไปเคาะประตูเรียกนะ
เพราะ ครับ นะฮะ นะ
นะฮะแล้วก็
ติดตั้งก็ไม่ง่ายไม่ยากนะ ง่ายๆนี่
ตัวไมโครโฟนตัวนี้ตัวนี้ไมโครโฟนตัวนี้ก็ใช้แบตเตอรี่ เอ เอ alkaline นะสองก้อนใช้งานได้แปดชั่วโมง
ครับสองก้อน โอ้แปดชั่วโมงเลย
ครับก็เช้าเย็นๆเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ระยะส่งสัญญาณรับสัญญาณตัวนี้อยู่ที่หกสิบเมตรเลย
หกสิบเมตรเลยนะครับ
นะครับแล้วตัวนี้ตัวดิจิตอล ชุดรับตัวนี้
ฮะ
สามารถจูนช่องได้ถึงหนึ่งร้อยหกสิบแปดช่อง
หนึ่งร้อยหกสิบแปดช่อง
ไม่ซ้ำกันเลยกรณีที่ว่าอาจจะใช้เซตนี้แบบวงดนตรีนะหลายเซตไม่ให้ช่องสัญญาณมันทับกัน
ครับ ฮะ
นะฮะก็เหลือเฟือร้อยสิบแปดตัวก็โอ้โหเหลือเฟือ
เหลือเฟือเลย ฮะ
ใครจะใช้ไมโครโฟนพร้อมกันถึงหนึ่งร้อยหกสิบแปดตัวแสดงว่างานใหญ่มากนะ
ใหญ่ฮะ
ฮะ อ่ะลองมาเซตดูนะครับตัวนี้เขามี เอ ซี adapter ให้นะตัวนี้ นี่เลย
ครับผมเสียบปลั๊กเท่านั้นแหละฮะอ่า
นะครับเดี๋ยวเสียบปลั๊ก เดี๋ยวลอง power on ดูนะครับ นะ
นี่ฮะเสร็จปุ๊บก็เปิด นี่
อ่า
ขึ้นมีจอดิจิตอลให้เห็นด้วยนะครับ
ตัวนี้รุ่นนี้พิเศษเลย ตัวนี้คือเขาจะมีช่องสัญญาณให้เลยว่า Channel A เป็นความถี่ที่เท่าไหร่
ครับ
นะตัวนี้ เจ็ดร้อยสองจุดเจ็ดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ Channel B อยู่ที่ หกเก้าเก้าจุดสามศูนย์ เมกะเฮิรตซ์
ครับ
นะครับ แล้วก็ การ Auto Mute On the Off อยู่นะครับ นี่เลย แล้วก็อยู่ที่ช่องหมายเลขที่เท่าไหร่ มีบอกเลยแล้วก็ระดับ
อ่ามี
volume เท่าไหร่
ฮะมีจอแสดงสถานะให้ทราบเลย
นี่ ใช่ครับ แล้วก็ตัวไมโครโฟนนะครับ มีแบตเตอรี่ที่ไมโครโฟนเนี่ย
ครับ
เท่าไหร่บอกที่ตัวนี้ด้วย
โอ้โห
นะ
สมกับอ่าเป็นรุ่น professional จริงๆ
ใช่ครับ นี่เลยนะฮะ
การใช้งานก็ไม่ยากครับ sync อ่าเป็นลักษณะอ่าสัญญาณนะระหว่างอินฟราเรดระหว่างไมโครโฟนกับตัว
อินฟราเรด
receiver นะครับ
ใช่ครับ ก็วิธีเซตตรงนี้นะครับ ก็คือปุ่ม volume เขาสมมติว่าผมจะเซตที่ตัวตัว A นะฮะ
ครับ
ก็ตัวนี้กดได้นะฮะ
อ่า
กดเข้าไปนะ
กดให้มันอ่ากดกดให้มัน
ด้านหน้าด้านหน้าเขาจะมีตัววงกลมสีเขียวขึ้นว่าเปลี่ยนช่องหรือว่าเปลี่ยน
ครับ
auto mute
ครับ
นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ ถ้าจะกดเข้าไปนะฮะ ก็หมุนได้ อาจจะไม่เห็นนะ มันจะเป็นสีเขียววงอยู่
อ่าครับครับผม
นะครับถ้าเราจะเปลี่ยนช่องเราก็กดอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะกระพริบแล้วก็หมุนเปลี่ยนช่องได้เลย อ่า สูงสุด แปดสิบสี่ นะ
ครับ
มัน Channel แปดสิบสี่คูณสองก็หนึ่งร้อยหกสิบแปด
อ่า
นะครับ นี่เลย สมมติว่าตัวนี้มัน แปดสิบสี่ ผมจะเปลี่ยนเป็นช่อง แป๊บนึงอ่ะ หมุนช้าไปฮะ เนี่ยเป็นช่องหนึ่ง
ครับ
นะครับ เป็นช่องหนึ่งแล้วตัวนี้ แต่ตัวนี้ยังเป็นช่อง แปดสิบสี่ อยู่นะครับ ทีนี้เราจะให้มันส่งอินฟราเรดมาหาตัวนี้ เปลี่ยนเป็นช่องหนึ่งแล้วเราก็กดตัวนี้ค้างไว้นะครับ ให้อินฟราเรดขึ้นแล้วตัวนี้รับได้เลย นี่ครับ กลายเป็นช่องหนึ่งแล้วนะฮะ นี่เลยนะครับ เป็นช่องหมายเลขหนึ่งแล้ว เดี๋ยวลอง test เสียงดูนะครับ test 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 หนึ่งสองสามสี่ห้า สักครู่นะฮะ รู้สึกว่าผมจะไม่ได้เสียบ output ให้ อ่ะ ลืมไป
อ่า
test หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่า
สวัสดีครับพี่ช้าง
โอ้โห เสียง
เป็นไงฮะ
มีน้ำมีนวลดี
ครับผม
นะ ชัดเจนเลยนะครับ
สมกับที่เป็นว่าดิจิตอล ยู เอช เอฟ เลย
อ่า
นะครับ แล้วก็การดูดเสียงไมโครโฟนนี้ถ้ามันเสียงเบาไปเนี่ย เราสามารถปรับ volume ที่ตัวนี้ได้เลยนะ
อืม
นี่ก็จะบอกระดับ volume ให้ แล้วก็ถ้าดังไม่พอเราก็ต้องปรับที่ตัวขยายนะตัวนี้
ครับ
เนี่ยตรงไมโครโฟนเลย
อ่า
ชัดเจน
นะครับ
เห็นแล้วอยากไว้ครอบครองสักชุดนะพี่ช้าง
สำหรับท่านที่กำลังมองหาชุดไวเลสไมโครโฟนคุณภาพดีๆเนี่ย
นะ
ต้องบอกว่าห้ามพลาดชุดไมโปรเฟสตัวนี้เลยนะ
Test test สวัสดีครับ
นะ
คนละตัวได้เลยนะเนี่ย
ใช่นะครับ
เสียงดีทุกตัวเลยพี่ช้าง
ใช่ครับ ดูเสียงดีด้วยนะครับเสียงมีน้ำมีนวลไม่แห้งด้วยนะครับ
ครับผมใช่ฮะ ครับ
นะก็เป็นเซตที่น่าสนใจอีกเซตหนึ่งเลย
ของ คุณภาพเลย
ใช่
ระดับคุณภาพเลยนะฮะ
ใช่ครับ ก็ recommend เลยนะสำหรับ
ครับ
professional ตัวนี้เลยนะครับ
ครับผม
นะก็เป็นเซตที่มีโปรโมชั่นด้วยนะครับ
ราคาปกติที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะ
เหลือแปดพันห้าร้อย
ตัวนี้
บาท
แบบห้าร้อยบาท รับประกันหนึ่ง
ติดตั้งง่ายนะครับ
ใช่ รับประกันหนึ่งปี ถ้าซื้อไปแล้วใช้ไม่เป็นอะไรเงี้ย โทรมาเลย
จ้า
ยินดีให้ให้คำแนะนำ
ใช่นะครับ
นะครับ
ก็เหมาะสำหรับเครื่องเสียงกลางแจ้งระดับโปรหรือว่าใช้ภายในบ้าน หรือในระดับองค์กรได้หมดเลยนะสำหรับเซตไมโครโฟนไร้สายตัวนี้
ครับผม ได้หมดเลยครับ ครับผม
สำหรับ SOUNDVISION เอสยูแปดห้าศูนย์
ซาววิชั่น
ดี Series ตัวนี้
ครับผม
นะก็มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
ก็ถ้าสนใจก็แวะเวียนเข้ามาทดลองทดสอบที่ AppAccThai เราได้
ได้นะ หรือจะสั่งซื้อนะครับผ่านออนไลน์นะ
นะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook นะ หรือ inbox เข้ามาแล้วก็
ครับผม
add ไลน์ add ร้านของเรา
ได้เลย
โทรมาก็ได้ หรือจะเข้ามาที่ร้านก็ได้ ต่างจังหวัดมีส่ง ซี โอ ดี ให้ด้วย
ครับผม
นะครับนะ
สำหรับท่านใดบอกว่าไม่เห็นร้องเพลงให้ฟังเลยอ่า
อ่า
ก็ยัง
อย่า อย่าเลยฮะอย่าร้องเลยฮะ
ร้องไม่เป็น นะฮะ
นะ อย่าร้องเลย
แต่ถ้าได้อยากมาลองนะ อยากมาลองทดสอบร้องเพลงยินดีนะ เดี๋ยวเราจะอัดคลิปลงเป็นคลิปของร้านเลยแล้วกัน
อ่า ใช่ นะฮะ เดี๋ยวจะให้ท่านไปร้องห่างจากตัวนี้หกสิบเมตร
<laughs> ฮะ ฮะ ฮะ
อ่า เอาลำโพงอยู่ที่ให้คนร้องอยู่ที่
พอไมค์ได้ถึงหกสิบเมตรนะ
ใช่นะเอาเรียกได้ว่า
อ่า
คือท่านจะไม่ได้ยินเสียงตัวเอง <laughs> เพราะว่าพูดเล่นนะฮะ ขำๆอ่ะ
ครับผม
โอเค ฝากไว้ด้วยสำหรับชุดไมโครโฟนไร้สาย Professional รุ่นนี้
ครับผม
นะครับ วันนี้ผมกับปีเตอร์ต้องกราบขอบพระคุณนะที่ติดตามชมรีวิวของเรา
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ